ณวัฒน์ทัวร์ลงเจอดราม่าหลังเตรียมกลับไปทำครัวคุณต๋อย สำหรับพิธีกรชื่อดังณวัฒน์ อิสรไกรศีลที่เป็นพิธีกรมากความสามารถและยังมีดีกรีเป็นถึงผู้จัดกองประกวดนางงาม ซึ่งก่อนหน้านี้ณวัฒน์ได้เจอกระแสดราม่ามากมายไม่หยุดหย่อนรวมถึงยังติดเชื้อโควิดอีกด้วยต้องเข้ารับการรักษาแต่ก็ไม่วายโดนดราม่ามากมายรวมถึงออกมาแสดงจุดยืนทางการเมืองที่ชัดเจนรวมไปถึงมีปัญหากับโรงพยาบาลที่รักษาอยู่จนณวัฒน์ได้อ้างว่าตนต้องหนีออกมาจากโรงพยาบาลกลางดึกทั้งนี้ณวัฒน์ได้ประกาศขอไม่รับงานในวงการบันเทิงอีกพร้อมทั้งขอลาออกจากการเป็นพิธีกรรายการครัวคุณต๋อยและเมื่อก่อนหน้านี้ที่ผ่านไปไม่นานทางฝั่งพิธีกรรายการครัวคุณต๋อยทั้งคุณต๋อยไตรภพโกตีอ๊อก็ได้บ่นคิดถึงณวัฒน์และอยากให้ณวัฒน์กลับไปเป็นพิธีกรเหมือนเดิมและที่ตรงนี้ไม่มีใครแทนที่ได้หลังจากนั้นณวัฒน์ก็ได้ออกมาตอบกลับว่าคิดถึงเหมือนกันและจะกลับไปบ้างเป็นบางครั้งไม่ได้อยู่ถาวรไปเพราะความคิดถึงเท่านั้นและฝั่งเต๋าทีวีพูก็ออกมาเผยว่าณวัฒน์อาจจะกลับไปทำรายการครัวคุณต๋อยและในเทปแรกอาจจะเป็นพฤหัสที่จะถึงนี้ท่ามกลางคอมเมนต์จากชาวเน็ตที่มาทั้งแสดงความยินดีและมีทั้งดราม่าที่ออกมาบอกว่าผิดคำพูดที่จะไม่รับงาน